เช็คเช็คตัวหนังนะคะนั่งผิดที่หรือเปล่าคะอ๋ออ๋อแป๊บนึงนะครับอ่าผม A สามครับของผมอันนี้ก็ A สามว่าถูกแล้วนะครับ A สามอันอันอันนี้ก็ A สามเหมือนกันนะคะใช่ใช่หรอครับใช่ค่ะในในครับหนังหนังเรื่องอะไรคะเนี่ยเรื่องเรื่องนี้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะเรื่องเรื่องนี้เนี่ยเหรอครับเนี่ยเรื่องเดียวกันนะครับ A สาม เขอขอโทษนะคะเรื่องเรื่องการกัน้าค่ะครับก็นั่ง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 ด้วยกันได้ไหมคะจะนงเดี๋ยวเรที่จงไผมว่าที่ข้างหน้าก็ก็มีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันปวดคอเหระผมก็ผมก็ปวดผมก็ดูไม่ได้ พี่อยู่หนูอยากจริงพี่อยู่ตรงนู้นก็จะไปสองสองนะโอ้ยงก็รอตรงนั่งนานแล้วนะแต่หนูให้พ <ปะ S 2> ี่อยรังสรรค์เทาได้นั่นนะค่ะโอเคออกมานเนสเข้าไปบังเบย์ออกมาใครต่อเฮ้ยเร็วเร็ว ปีนในคิดเอาเลยวะอ๋อสั่งเลยม่ค์เลยไม้ไมเลยจะให้คุณสั่งเลยเหรอไม้จอกเอ้าไม่เ่ให้คุณสั่งก่อนอ๋อไฮ้คุณสั่งก่อนเนอะหส่ามองแอคชั่นต้องเล่นี่วงยท่นครับที ที่ท่านใช้ผมไปเก็บเจ้าโซ่ที่ท่านใช้มที่ที่ท่านใช้ผมไปเก็บเจ้าโซ่ก็เป็นแล้วนะครับเ,เป็นไงบ้างไ,ไเพื่ทนผมเน ก็ท sí, er. ี่ท่านใช้ผมไปพักพวกอีกห้าคนก็จับเอ้ยยังหัวล้ออำยก็พักพวกผมห้าคนก็จับมันโปะยาสลบแล้วก็โปะยาสลบแล้วก็รอด้วยแท่งปูแล้วก็เอาไปล้ หลอนุลยได้กปูแล้วก็โยนลงทะเลสาบอ่าวไทไปเลยครับโอเคไปลงไปไปไปลงไปลงไหนนะไปลงอ่าวไทยครับพี่ไปลงแม่น้ำชีเฮ้ยแม่อ๋อแม่น้ำชีมันน้ำมันไม่พอครับท่านไม่ได้ให้เงินผมมาเอ้าแล้วเช็คที่เซ็นไปให้ล่ะ อ๋อมันมัน,ม,น,ม,นมันปีวไปกับลมเลยวะ่ะไอน้นี่นี่ขอโ <ไป S 1> ทษครับ<อ><อ>ไปขุดใหม่นะแล้วก็ไปลงแนน้ำชีเข้าใจไหมโอ้ยอ้าท่านโอ้ยโอ้ยถ้าอ,อย่างนั้นผมต้องต้องมีเครื่องอะไรที่ลงใต้น้ำได้ครับมีเรือนำน้ำอะไรอย่างงี้ไหม <c oughs> ได้เดี๋ยวเราส่งทางทางอินเทอร์นเน็ตซอร์คูเกิลหาดูนะ เอาท่านท่านอ๋ออ่านผมขอเซ็นเช็คใหม่ได้ไหมคะได้ได้เอาปากกามาปากกามาไล้วก็เช็คมาเลยโอเคครับคัดไม่ไหวละทนดูไม่ได้ไปเลยดอเอาไปแล้วค่ะปวดหัวเรือใครเนี่ยไม่หมอนไปเออไม่หมอน